ปะปะ ปะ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  ปะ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  ปะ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 
ฟ้า
ค่ะผู้จัดการ
เป็นอะไร ทำไมอารมณ์ดีจัง
พอดีพี่โต้งเขามาง้อหนูค่ะ
ดีใจด้วยนะฟ้า
ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ ซื้อสร้อยใหม่เหรอคะผู้จัดการ
ไม่ใช่หรอก สร้อยและหยกชิ้นนี้เป็นของคุณแม่ฉัน ท่านบอกว่าเวลาเจอเรื่องร้ายๆ หยกชิ้นนี้จะคุ้มครองฉัน
สวัสดีค่ะคุณบีม สวัสดีค่ะคุณธีรพล
สวัสดี
สวัสดี
อ้าว แม่บ้านคนใหม่ ดูไฉไลเหมือนกันนะเนี่ย ไง ผู้จัดการคนเก่ง แม่ฉันมาหงอเลยเหรอ ฮะ
คุณบีม ฉันประเมินตามความสามารถของคุณนะคะ ไม่ได้กลั่นแกล้ง
ไม่จริง ผมกับพี่สาวเนี่ยนะ ไม่มีความสามารถอะไรเลย
ก็ที่ผ่านมา คุณบีมฝึกงานบัญชี ขนาดคุณบีมใช้เครื่องคิดเลข ยังทบรายรับรายจ่ายผิด ทำให้บริษัทเสียหาย เกือบสองล้าน ส่วนคุณธีรพล ฝึกงานด้านแอดมิน วันๆ ก็เล่นแต่เกม ไม่รับลูกค้าสักเจ้า แล้วแบบนี้จะให้หนูประเมินผ่านได้ยังไงคะ
นั่นมันเป็นเพราะเธอไร้ความสามารถไม่ดูแลลูกน้อง ลูกสาวของฉันเขาไม่ถนัดใช้เครื่องคิดเลขแต่สมองของเขาอัจฉริยะไม่เป็นสองรองใคร ส่วนธีรพลลูกชายคนเล็กของฉันเขาแค่อยากรีแลกซ์และการที่เขาไม่รับลูกค้านั่นอาจจะเป็นเพราะว่าอาจไม่มีวาสนาที่จะได้มาพักที่นี่ ก็เป็นได้
แต่หนูประเมินไปแล้วว่าไม่ผ่าน ตอนนี้ส่งเข้าสำนักงานใหญ่แล้วค่ะ
คุณแม่คะ
แม่ครับ
ไม่ต้องกลัวลูก แม่ฉีกใบประเมินทิ้งแล้วเขียนใหม่แล้ว หนูสองคนได้บรรจุเข้าทำงานที่นี่
จริงเหรอคะคุณแม่
จริงเหรอครับคุณแม่
จริงลูก หนูจะได้เป็นผู้จัดการ
ฮะ ขอบคุณค่ะคุณแม่
ประจำสาขานี้
ดีใจด้วยนะพี่บีม
ขอบใจมากเบฟ
เป็นผู้จัดการแทนหนูเหรอคะ
ใช่ เพราะลูกสาวฉันเก่งกว่าเธอ
แล้วหนูล่ะคะ จะไปทำตำแหน่งอะไร
นั่นน่ะสิคะคุณแม่
ผู้จัดการคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ เสียงดังลั่นเลย
ฉันรู้แล้วว่าจะให้เธอทำตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งอะไรเหรอคะคุณแม่
ตำแหน่งแม่บ้านยังไงล่ะ
หูยแบบนี้ก็ดีเลยนะสิคะ ตำแหน่งใหม่ใช้ไลกว่าเดิมเลยนะคะผู้จัดการ
นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ให้เธอทำงานในตำแหน่งใหม่ได้เลย
ค่ะ คุณเลขา คุณบีม นั่นมันสร้อยของหนูนะคะ
ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว แม่บ้านอย่างเธอ มันไม่จำเป็นต้องใส่
สวัสดีค่ะคุณบีม คุณธีรพล
สวัสดี
สวัสดี
คุณบีม อันนี้ไม่ได้นะคะ
เอามาดิ หูย ของจริงปะเนี่ย
คุณบีมคะ หยกชิ้นนั้นเป็นมรดกของคุณแม่หนูนะคะ
หรอ งั้นบอกแม่เธอนะ ว่าฉันขอ
คุณบีม คุณบีม
ผู้จัดการคะ สักวันหนึ่งเวรกรรมต้องตามสนองเขาแน่ค่ะ
เป็นไง พี่เท่ปะ
ได้อยู่นะพี่บีม
พี่ก็คิดอย่างนั้นแหละ ก็คนมันสวย ราศีผู้จัดการมันจับนี่
ใช่เลยพี่บีม
บีม
คุณแม่ เข้ามาสาขานี้ทำไมคะ ไหนว่ามีประชุมที่สาขาเขาใหญ่
ก็ท่านประธานนะสิ จะเข้ามาที่สาขานี้ แม่ก็เลยรีบมาดักไว้ก่อน
ฮะ ท่านประธานจะเข้ามา
ใช่ พวกหนูที่นี่ไม่มีใครเคยเจอท่านประธานสักคน แม่กลัวว่าจะเกิดเรื่อง เลยรีบเข้ามาที่นี่นะสิ
ไม่เป็นไรนะคะผู้จัดการ เดี๋ยวเงินเดือนออกเราไปหาซื้อใหม่กัน
หาซื้อที่ไหนไม่ได้หรอกฟ้า คุณแม่ฉันบอกว่าหยกชิ้นนี้สั่งทำขึ้นมาพิเศษ หาซื้อที่ไหนไม่ได้หรอกฟ้า
โอ้ผู้จัดการ
สวัสดีจ้ะลูก
คุณลุง สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะลุง
สวัสดีจ้า
ลุงใช่คนที่มาวันก่อนแล้วไม่มีห้องให้พักใช่ไหมคะ
ใช่ลูก
วันนี้มีห้องว่างนะคะ จะเข้าพักเลยไหมคะลุง
อ๋อ เอ๊ะวันก่อนที่ลุงมาหนูเป็นผู้จัดการไม่ใช่เหรอลูกแล้วทำไมวันนี้หนูเป็น
พอดีผู้จัดการโดนกลั่นแกล้งให้มาเป็นแม่บ้านนะคะลุง
ฮะมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปจองห้องพักข้างบนนะคะ
ไป
ท่านประธาน มายังไงคะเนี่ย
คุณจุ๋ม
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับตามสบายนะ
ท่านประธาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
คุณคุณลุง คุณลุงเป็นท่านประธานเหรอคะ สวัสดีค่ะ
ก็ใช่นะสิ ขนาดท่านประธานยังไม่รู้จัก หืม
หยุดนะ อะไรกัน เขาเป็นพนักงานนะไม่ใช่ทาสจะใช้ความรุนแรงกับเขาแบบนี้ไม่ได้
ค่ะ
หยกชิ้นนี้ของหนูเหรอลูก
เอ่อ คือ ไม่ใช่ค่ะ หยกชิ้นนี้เป็นของคุณออม คุณบีมเป็นคนขโมยไปค่ะ
หยกชิ้นนี้หนูได้มาจากไหน
หยกชิ้นนี้ คุณแม่ให้หนูมาค่ะ
แม่หนูชื่อแก้วใช่ไหมลูก
ท่านประธานรู้จักแม่หนูด้วยเหรอคะ
รู้จักสิลูก หยกชิ้นนี้ ฉันให้กับแม่หนูไว้
หมายความว่า
หนู คือลูกสาวของพ่อ
พ่อ
ลูกสาวของพ่อ
ฮะลูกสาวของท่านประธาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จริงสิ ทำไมลูกสาวผมถึงได้มาเป็นแม่บ้าน
เออ จากการประเมินคุณหนูไร้ความสามารถค่ะ
โกหก ลูกคุณทั้งสองคนต่างหากที่ไม่มีความสามารถ
นี่หืมเย็นแม่บ้าน คุณแม่
หน่อยเป็นแค่แม่บ้านอย่างแกมันไม่มีอำนาจที่จะมาเทียบลูกสาวฉันได้หรอก
ถูกค่ะหนูไม่มีอำนาจแต่อย่างน้อยหนูก็มีคุณธรรม
แต่สำหรับครอบครัวฉัน อำนาจมันยิ่งใหญ่เหนือกว่าคุณธรรม
ออมลูก
ค่ะคุณพ่อ
พ่อขอแต่งตั้งหนูเป็นเลขาประจำตัวพ่อเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
ได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อ
คุณออมยินดีด้วยนะคะ
ท่านประธานคะแล้วฉุมล่ะคะ
นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ครอบครัวคุณ ไม่ใช่พนักงานบริษัทนี้อีกแล้ว
ฮะ ท่านคะอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
ท่านคะหนูยังไม่อยากตกงานค่ะ
ท่านครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
ท่านยกโทษให้พวกเรานะคะ
นี่แหละนะที่เขาว่าสิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
นี่เยวาผู้ที่แกนัดมายังไม่ถึงอีกเหรอ
แหม แกก็อย่ารีบได้ป่ะพวกเรามาก่อนเวลากันตั้งเยอะ
เออ ว่าแต่ฉันถามอะไรหน่อยสิ คนนี้อ่ะ รวยไหมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้หรอกแก เพิ่งแชทคุยกันได้ไม่นาน แต่ฉันอยากรู้ก็เลยชวนมาเจอเนี่ยแหละ
ว่าแต่ เขาหล่อไหมอะแก
ความหล่อนะโอเค แต่ก็ควรต้องรวยด้วยป่ะ สวยๆอย่างฉันนะ ต้องหล่อและรวยเท่านั้นเลยจ้ะเพื่อน
จ้าแม่คนสวยเลือกได้
เอ๊ะ ใช่คนนั้นหรือเปล่าอะแก หุยหล่ออะแก แต่ทำไมแต่งตัวดูกระจอกจัง
นั่นน่ะสิ อย่างเชยเลยอ่ะ
ว้า อยู่นี่นี่เอง สวัสดีครับทุกคน ขอโทษนะครับที่มาช้า
เออ เชิญนั่งก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณเดี่ยวคะ นี่ฝนแล้วก็บีมเพื่อนของวาค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
งั้นสั่งอาหารเลยละกันแก ฉันหิวแล้วมัวแต่เสียเวลารอ
อืม ฉันก็หิวแล้วเหมือนกัน ดูกระจอกแบบนี้จะมีตังค์จ่ายไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ ว้าใส่ผักด้วยสิ จะกินแต่หมูอย่างเดียวหรือไง
มามาเดี๋ยวฉันช่วย
สันคอครับคุณวา
ขอบคุณค่ะ
เออคุณเดี่ยวคะ ที่มาช้านี่ขับรถหลงทางเหรอคะ
อ๋อ เปล่าหรอกครับ พอดีรถเมล์ขาดระยะนะครับ ก็เลยรอนานหน่อย
โหนรถเมล์มาเหรอ
ใช่ครับ
มีหน้าล่ะ
แล้วแบบนี้ นายทำงานอะไรอ่ะ
อ๋อ ก็พนักงานบริษัททั่วๆไปแหละครับ
แล้วตำแหน่งอะไรล่ะ ผู้จัดการหรือว่าผู้บริหาร
ก็พนักงานธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรหรอก
หรอ แล้ว บริษัทอะไร เงินเดือนเท่าไหร่
โอ๊ย ไม่ต้องถามให้เสียเวลาหรอก ดูจากสภาพการแต่งตัวก็รู้แล้วป่ะ
นั่นสิ ผู้บริหารที่ไหนจะนั่งรถเมล์ ใส่เสื้อผ้าหยับ
รถก็ไม่มีจะขับ และยังคิดจะมาจีบสาวอุ้ย
พวกคุณสั่งอาหารเพิ่มกันดีไหมครับ ท่าทางน่าจะโมโหหิว
มามามาพวกแก สั่งอาหารเพิ่มมาเลยดีกว่า เผื่อจะมีสุภาพบุรุษเลี้ยงพวกเรามื้อนี้
อืม ดีเหมือนกัน กินดีกว่า ขี้เกียจพูดเยอะ
แกสั่งให้ฉันเยอะๆเลยนะ
ได้
มื้อนี้ต่างคนต่างจ่ายก็แล้วกันนะครับ เพราะผมคงไม่มีปัญญาเลี้ยง และอีกอย่าง คุณวา ก็คงไม่อยากมีแฟนจนๆ จริงไหมครับ
ไอ้คนทุเรศเลย จนเรียกกระจอกแถมใจแคบอีก ฉันกิน ฉันจ่ายเองก็ได้ ฉันไม่น่าเสียเวลามาเจอคนอย่างแกเลย
นายนี่มัน หืม ฉันหมดคำจะด่า
คิดจะจีบสาวแต่ไม่คิดจะลงทุน ชาตินี้ก็อยู่คนเดียวไปเถอะ
พวกคุณจะด่าจะแขวะยังไง ก็เอาที่สบายใจเลยนะครับ อ๋อ แต่ค่อยๆด่านะครับ เดี๋ยวจะเหนื่อย นี่ส่วนของผมนะครับ ไม่ต้องทอน ขอตัวครับ
ไปไปไกลเลยไอ้กระจอกไอ้คนทุเรศเลย
เฮ้ยลุงงี้ฉันไม่มาหรอกนึกว่าจะได้กินฟรี
กลับต้องมาเสียตังค์แบบนี้แกจะชวนฉันมาทำไมเนี่ย
ใช่แซงเลยเนี่ยกลับต้องมาจ่ายตังค์เอง
แล้วพวกแกจะบ่นทำไมใครจะไปรู้ว่าจะมาเจอไอ้กระจอกนี่
น่ารำคาญชะมัดเลยนึกว่าจะได้กินฟรีแล้วแท้ๆ
คราวหลังแกก็ดูให้มันดีๆหน่อยนะเยวาไม่ใช่นัดใครสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้
เอ๊ะ นั่นมันไอ้กระจอกคนนั้นนี่
ไปยืนทำเท่ข้างรถใครเขาน่ะ กะจะหลอกสาวอีกละสิ
ว่า
ได้เพื่อน
นี่แก มายืนเก๊กอะไรตรงนี้ทำสีรถเขาหมองหมด
ระวังนะแกอย่าเผลอไปทำรถเขาเป็นรอยล่ะ
แค่นี้ก่อนนะเพื่อน
ฉันว่านะ มันก็คงมายืนรอวินหรือไม่ก็สองแถวละมั้ง แต่แหม เลือกที่ยืนหรูซะด้วย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้ามันหมองผมก็ทำสีใหม่ได้ หรือถ้าสีมันถลอก ผมซื้อใหม่ก็สิ้นเรื่อง
แกพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ขอตัวนะครับ ไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นงี้อ่ะ เฮ้ยแก งอถอดรูปซะแล้วอ่ะ โอ้ยเสียดายอ่ะมีรถหรูซะด้วย
เฮ้ยพวกแกเลิกตอกย้ำสักทีได้ไหม ก็เล่นแต่งตัวปอนๆลากรองเท้าแตะแบบนั้นใครมันจะไปรู้ล่ะเฮ้ยไม่น่าเลยฉัน
นกหงส์หยกเกาะกิ่งไม้ใหญ่กระโดดว่องไวไล่กินแมลงนกตัวผู้กระโดดมาแย่งตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ นกหงส์หยกโบกโบยเล่น